อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ ทุกท่าน พบพอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับเช้าวัน อาทิตย์ ที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบ่าวกล่องพนมไพรณโคกหนองนาหลายพิณแคน อามาพบพอกันเช่นเคยพี่น้อง เช้าวันหยุดอาจจะมีหลายคลิปนะครับ กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เมื่อนี้มาในหัวข้อ การวางแผนปลูกที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เป็นอย่างจังว่าจังสันนะพี่น้อง เมื่อวานนี้แนวคิดและอุดมการณ์การปลูกต้นไม้ เมื่อนี้วางแผนดีๆมีชัยไปกว่าครึ่ง หลังจากปลูกต้นไม้ไปเมื่อวานนี้ ประมาณ เกือบ สามสิบต้นนะครับยางนา ต้นมะขาม กะมีสายฝนโปรยปลายมาเมื่อคืนนี้พี่น้อง ตามกรมอุตุนิยมวิทยาได้คำนวณไว้นะครับพยากรณ์ไว้ ต้นไม้ที่ปลูกไป ได้รับ สายฝนมารดนะครับ เกิดความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็น นี่คือว่าการวางแผนปลูกที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง นะครับ บ่าวกองพนมไพรเลยพาพี่น้องมา ชวนคิดนะครับชวนคิดไปนำ เป่าจาไปนำนะครับนะ เป่าจาเรื่องของ การปลูกต้นไม้อยู่ที่โคกหนองนานะครับ เป็นอย่างว่าการวางแผนที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ฤดูการปลูกต้นไม้ก็เป็นฤดูห่วงเดือนต้น ต้นฝนนะครับเมษาพฤษภาปลายเมษา ต้นพฤษภานะครับพี่น้องที่ชอบปลูกต้นไม้ก็ต้องหา นะครับหากล้าพันธุ์ หา พันธุ์ไม้เตรียมไว้ที่จะมาปลูกนะครับ อย่างไปนำเบิ่งพื้นที่ไปนำนะพี่น้องเนาะ เช่นหลายๆคลิปที่ผ่านมาเบากล้องเลยนำทำการ ปลูกต้น เนี่ยครับ น้อยนาไว้ที่ขอบถนน ตอนนี้ คันฝนมาเรื่อยๆแบบนี้ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในการ รอดนะครับการเจริญเติบโตรอด แล้วก็จะมีผลผลิตตามมาด้วยนะครับ และที่สำคัญ เรากองอยากพาพี่น้องมาฉุกคิดนะครับว่าที่สำคัญเลยนะครับ น้อยนานี่เป็นพืชที่ทนแล้ง สำหรับพี่น้องที่ระบบน้ำยังไม่ถึง นะครับแนะนำเลยนะครับ น้อยหนา เบิ่งแล้วนะครับ น่าจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มองบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมอง งัวพ่อใหญ่นี่ละ งัวพ่อใหญ่กับงัวพ่อใหญ่ของบ่าวกล่องนี่ละนะครับ มาเขามาเหยียบนะครับหลอดเขามาได้ ก็บ่ได้ว่ากันดอกเนาะ เพิ่นเป็นบุปการีกันแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเอาคนเถาะ นะครับ เฮากับหาวิธีการป้องกันเนาะ ชีวิตนี้อยู่ในเงื้อมมือเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> เนี่ยครับ นี่คือการวางแผนการปลูกต้นไม้นะครับ บริเวณขอบบ่อฟังทางนี้นะครับลง ต้นหมากนะครับต้นหมากได้มาจากพี่น้อง อยู่ทางชุมพรนะครับต้นหมาก ประมาณ เกือบหกเจ็ดต้นนะครับเป็นจะเป็นแนวสูงเพราะว่า แนวนี้เป็น แนวรั้วของเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับเป็น ญาติญาติกัน เพิ่นก็บ่อยากให้ปลูกต้นไม้ที่มันเป็นทรงพุ่มเพิ่นว่าย่านเขาเพิ่นบ่งาม บ่าวกองก็เลยเอา เพื่อ บ่ให้มี ความคลางแคลงใจ ก็เลยตัดสินใจปลูกต้นไม้พุ่มทรงเล็กนะครับเป็นแนว รั้วฟังทาง แดนเพิ่นนะครับ ไม้ใหญ่ก็เอามาไว้โซนของเจ้าของนะครับ มันจังบ่หมางใจกันเนาะนะครับอยู่น้ำกัน ฉะนั้นแล้วคือ พี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้องที่ครับมารับชมนะครับ การวางแผนปลูกต้นไม้นะครับ เข้าสู่เดือนพฤษภาคมนี้ก็ สามารถนะครับที่จะเตรียมกาพันธุ์ปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่า หันปลูกช่วงนี้ก็มีโอกาสรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่พามาเบิ่งต้นสักที่ปลูกไว้ ช่วงเดือนมิถุนาหลังจากขุดโคกหนองนาเสร็จ สิบเอ็ด เดือนนะครับสิบเอ็ด เดือนต้นที่รอด ต้นที่รอด อายุสิบเอ็ดเดือนต้นสักนี่ แนะนำเลยครับเด้อไม้เศรษฐกิจ ที่ปลูกง่าย และก็ เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แห้งแล้งนี่ ต้นสัก ต้นสักนี่ก็ หนึ่งสามารถไปนำ มาซื้อมาหาได้ซื้อหาได้ ตามท้องตลาดหรือ จะไปขอ จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้ ของแต่ละจังหวัดนะครับห่วงที่เพิ่น แจกกับห่วงเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ว่ากะ สงสัยอยู่ได้พี่น้องเนาะ เป็นยังเพิ่นคือว่าแจกต้นพฤษภา ช่วงต้นฝนไหม กับการปลูกต้นไม้ไหม ไปปลูกช่วง มิถุนากรกฎาสิงหามัน สิงหาก็มีการปลูกความ อ่าบอกกองว่าพ้นปลายฝนเลยดิสิงหา นะครับ ฉะนั้นแล้วคือ อ่าอีกหนึ่งทางเลือกเราก็ต้องพึ่งพาตนเองนะครับเนาะ นี่แนวรั้วแนวนี้ก็ ปลูก น้อยหนานะครับ การพึ่งพาตนเองแนวใดคือ เพาะเมล็ดพันธุ์ ที่ได้แนะนำนะครับ เพาะเมล็ดพันธุ์แล้วก็ ทำการ เข้าสู่ฤดูฝนต้นฤดูฝน การทำการเอามาลง เพราะว่าโอกาสรอด ของการปลูกต้นฤดูฝนนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ปลูกเมื่อวาน กับลูกไส้ ไผ่กิมซุง ไผ่ตรงลืมแล้ง ไว้ในแนวขอบเป็นแนวกันชน เวลาล่มมากมันจังโตล่มได้นะครับนะ นี่สามต้น ก็ทำการปักชำเองนะครับ เอามาปลูกนะครับยังไม่ได้ซื้อนะครับ นี่คืออยากจะชวนพี่น้อง เกษตรกร การทำ เกษตรเพื่อความยั่งยืนนี่ ก็ต้องเฮ็ดแนวนี้แหละครับประสันเฮา มีแต่สื่อมีแต่สื่ออย่างเดียวมันกะ บ่หลุดพ้นมันกะบ่ บ่สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะ วันนี้ก็เลยพาพี่น้องมายังเลาะ สำรวจพื้นที่ แปลงนี้เป็นคลองนี่ครับทางล่างนี่เป็น คลองธรรมชาติ ภาษาอีสานเอิ้นห้องเมียง ห้องน้ำห้องเมียง นะครับ พาพี่น้องมาเบิง การตัดสางต้นไม้ที่มีอยู่นะครับพี่น้อง นี่ แนวรั้ว พี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนาะ เห็นต้นไม้ อยู่น้ำอยู่น้ำแดนอยู่น้ำคันแท่น้ำไห้คันไหนคันหน้า ตัดทิ่มเบิดนะครับ ย่านมันหกเป็นอย่างจังย่านความหก ปลากล่องพนมไพรก็ได้คิดในใจว่าโอ้ มีดอยู่ในมือ ตัดสางแต่งเอาก็ได้ตัวนะครับเช่นนี้นี่ต้นนี้ ต้นมั่งมีนี่ บ่ต้องไปหาซื้อยากพี่น้อง เรามีทรัพยากรอยู่แล้ว เราก็ ตัดตกแต่งนะครับ ให้มันสะอาดสวยงาม แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นี่ ขี้เหล็กปลูกไว้ เกือบสิบเดือนนะครับหลังจากที่ทำโคกหนองนาเสร็จนี่ ต้นใดที่มันหกเข้ากับตัดสาง ต้นแดงนะครับ ด้านทิศตะวันออกนี่ครับต้นแดง อายุ สิบเอ็ดเดือนนะครับต้นแดง ที่ปลูกไว้เป็นแนวก็รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับเป็นแนวของต้นแดง แถวนี้แถวนี้ก็จะเป็นแถวไม้แดงทั้งหมดนะครับแถวไม้แดง ฝั่งทางนี้ก็เป็นขี้เหล็กที่ปลูกไว้ของปีที่แล้ว ปีนี้ก็เอามาปลูกเพิ่ม อันนี้ไผ่เก้าดาวนะครับ ฉะนั้นแล้วพาพี่น้องมา ชวนคุยว่า ต้นพฤษภา ต้นฤดูฝนนะครับ เรามี ไม้ ที่สามารถจะปลูกได้ เราก็ดำเนินการปลูก ขี้เหล็กต้นพ่นอยู่ทางนอกนะมากองมาปลูกไว้ประมาณสองปี โตเร็วมากนะครับขี้เหล็กขาวแล้วก็ ถ้าเราไม่ใช้ลำต้นเราก็สามารถ เก็บไว้รับประทานได้นะครับขี้เหล็กเนาะ สำหรับเสาร์นี้กับพาพี่น้องมา ยางเลาะมาชวนคิด การวางแผนปลูกที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ วางแผนปลูกต้นไม้ ในห่วงของ ต้นเดือนพฤษภา ของไส้ไก่ก็ได้น้ำเยอะพอสมควรนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทางทิศตะวันออกบรรยากาศนี่มันเศร้า เดี๋ยวบากองผ้ามาเบิง แนว แนวของต้นแดงนะครับ อีกสองสามปีนี่ต้นแดงก็จะพึบอยู่นี่นะครับ งามนะครับนี่คือการวางแผนเนาะ วางแผนแบ่งโซนปลูกต้นไม้นะครับ นี่ เป็นอย่างพี่น้องเกษตรกรทั่วไปจัง ย่านย่านกอไผ่ ปลูกเพชรย่านกอไผ่เพชรว่าปลูกกอไผ่เนี่ยเพิ่นมี ทัศนคติที่มอง มองว่ากอไผ่มันต้องหกมันต้อง หกอึ่งตึงเฮ็ดยากทำยากนี่ วิธีการของ สามารถเข้าจัดการได้ก็คือตัดสาง เอาไว้ ใช้ประโยชน์นะครับล่ำที่เขา อ่าแต่แก่นะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ น้ำที่ล้นออกมาจากโคกหนองนา ก็จะไหลออกไปสู่คลองสาธารณะเดี๋ยวจะมา เผานะครับมันจะมาเผา ตกแต่ง นะครับ